ไอเนปจูนมา เดี๋ยวเราจะหาทางจับน้องให้ได้นะคะ มันอ้วนมากค่ะ โอ้อีหมูเด้งได้เลยนะเนี่ย
หมูเด้ง เฮ้ยหมูเด้งหมู
อย่ามาจับดู
หมูเด้งวิ่งไล่แบบหมูน่ากลัว
หมาพันธุ์นั่นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ
ไปกันเลย
ว้าว อีตัวนี้ดื้อชุดเลยนะคะ อันนี้เป็น
หมูเด้งตัวที่สอง
มันไม่ มันเป็นหมานี้นะคะ
หมาพันธุ์หมู
หมาบูลลี่ผสม บูลลี่
ไม่ใช่มันชื่อ
บูลลี่ไม่ฉันรู้บู
มันเป็น
บูลลี่ผสม ผสมอะไรวะ
อย่ามาจับหนูนะ
พิษบู ผสมพิษบูนะคะ แม่มันคือบูลลี่ผสมพิษบู และอันนี้ก็คือบูลลี่ผสมพิษบูผสม หมาบ้าน คือยังไงไม่รู้ค่ะ
คุณดูสิมันมันแบบมันฮามาก
อ่ะอย่าลืมเราไปหาแม่กันก่อน กระโดดสามสองหนึ่ง ว้าว อ่ะถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อยแตงถือให้หน่อย ถือตามพี่มาไม่ต้องซูมนะ น้องน่ารักค่ะ ไม่ต้องกดอะไรนะ ไม่ต้องกด
เออ
stop กดอย่างนี้
อุ้ยแตงมันเห็นห้าม
ไม่เห็นหำ
เห็นทำไหมเลยเมื่อกี้เนาะ
หนัก
ทำให้มันตัวงอดิจะเห็นหำ
ไม่
ตรงไหน เมื่อกี้เห็นหำชัดเจนเลย
ไม่ทำขยะ ไม่ ไม่แต่ไม่ต้องถ่ายถ่ายพี่ โอ๊ยจับมันลงทางขยะ มาถือตามพี่ตลอดนะเพราะว่าแกเป็นตากล้อง มาไปกันเลยค่ะไม่ต้องซูมอะไรแค่ถืออย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย
มี เออ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมแล้วก็ทัวร์บ้านด้วยนะคะตามมาเลยค่ะ
ไม่ใช่บ้านของแตงไทยด้วยค่ะ
ไม่ใช่บ้านของเป็นไทยพ่อมึง มาเร็วๆมาทัวร์บ้านค่ะ
บ้านล้างบ้านล้าง
บ้านหลังพ่อมึงแดงเอาดีๆ เอออันนี้ก็เป็นต้นไม้นะคะป้าเรารักต้นไม้ค่ะอันนี้คือเดินต่อไปก็จะมีรั้วประตูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางหันเข้ามาทางนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านของป้านะคะ โอเค
เป็นบ้านของป้านะคะ
มา โอ้ยตัวนี้ก็ตามมาเหมือนเดิมนะคะ ไป
อุ้ยมันเยี่ยวแตง
มาเดี๋ยวอุ้มน้องตัวนี้พาทัวร์นะคะ มาดูกันค่ะว่าจะรอดไหม
คนเยี่ยว
ตามมาแตงไม่ต้องถ่ายอะไรก็พูดถ่ายตัว
กูถ่ายเยี่ยวมัน
เดี๋ยวขึ้นกับพี่เออ
นี่ค่ะรักต้นไม้มาก
ได้ค่ะ
นี่แบบรักต้นไม้สุดๆ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นในห้องของพี่นะคะ ตามมาเลยค่ะ
โอ๊ยแตงไทยร้องเพลงนั้นตลอดเลย ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
เออจ้า นี่นะคะค่ะนี่ก็เป็นบ้านป้า อ่าอันนี้ก็เป็นเออบ้านของป้าเหมือนกัน นี่แม่มันมาแล้วค่ะ แม่ไอรีน่า
ว้าว
นี่แม่ชื่อลีน่า อุ้ย อุ้ย ตี ตี มานี่นะคะ
แม่มันกลัว
แตงบอกให้ถ่ายจากตัวพี่ตามพี่มา
แม่มันกลัว
นี่ก็จะเป็นบ้านป้าป้านะคะ อันนี้ก็เป็นประตูรั้วบ้านป้า แตงเวลามือที่เป็นยังไงแตงก็เอาแท็บเล็ตมา นี่นะคะรถ ไปไปกันต่อเลยค่ะ ไปแล้วต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรอีกบ้างค่ะ
ทำตัวลูกหนูอีกแล้ว
เจ๊ให้ยิงตรง ไปเลยครับ นี่ก็บ้าง นี่อันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะแต่ก็ไม่รู้ค่ะว่าเราจะได้เล่นไหม อย่างนี้เหรอ
อุ๊ยคิดว่ามันพาแตงอยู่
ตามปึ้งสับปึ้งตามปึ้งตามปึ้ง ตามปึ้งสับ
เอาแตงให้เขาดูตรงนี้บ้างดิ
ไม่ก็ถ่ายจากตรงตัวพี่อย่างนี้แตง อย่างนี้แล้วตัวฉันจะยืนอย่างนี้โอเคไหมไปตามฉัน happy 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 ดูนะเราจะจุ๊บหมาให้ดู ว้าว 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 อีหมูเด้ง ไอเนี่ยไอเนี่ยน่ะหมูเด้งไอเนี่ยหมูเก้ง อีหมูป่วน อีเหี้ยว้าย ตามมาสิเต ถ่ายพี่อย่าถ่ายหนู ว้า อ่ะ
หมูเด้งหมูเด้ง
ถ้ามีใครอยากให้เราถ่ายอีกไหมถ้าอยากให้ถ่ายอีกกดติดตามมึงไม่กดมึงตายแน่อุ๊ย อีหมาบ้าอีหมาเป็ดอีหมาคุยอีหมาจำบึนจังเลย
จำบึดมากจำบึดจำบึดจำ
นี่นะคะเป็นผู้ชายเป็นเออหำหำหำ
อย่า
อีเก้แต่ผ่ามาเหรอมันเพิ่งเยี่ยวมา
หมูเด้งก็อยากให้
วิเตงโดนหอมมันทำไมมันจะกินมันเพิ่งเหี่ยว
นี่ อ่ะแค่นี้ก็จบไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ